สวัสดีครับทุกคนโนจากช่องนู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็กการ์ดตัวละครตำนาน แล้วก็ตัวสุ่มจี้เครื่องรางเวอร์ชัน Dark นะครับจากการสะสมสติกเกอร์นะครับผมเนี่ยได้สะสมสติกเกอร์ตัวละครวินเทอร์ครบแล้วนะครับ ในในสติกเกอร์เนี่ยมันได้แพ็กตำนานเนาะมีโอกาสที่จะได้ตำนานมันวอนสีคามตำนานโครตำนานเดชตำนานผีเสื้อสมุทร ตำนานคิมุนตำนานองค์รัชทายาทเจวอนตำนานโทพาสซัมเมอร์ตำนานแบ็กวินเทอร์ตำนานไกอาตำนานจูน่า ตำนานฮารยองอ่าและก็ตำนานเอวานะครับผม อ่าแล้วก็สะสมนะครับตัวละครความทรงจำครบด้วยนะครับอ่าในนี้นะครับ ได้นะครับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางเวอร์ชัน Dark นะข้างในเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ Dark ดวงกระขังดีเจ Dark ไมกุลาบต้องสาบ Dark หมวกอัคคิวไวกิ้ง อ่า Dark ปืนหมัดแมวเหมียวเควิน Dark หมวกอัศวินไทเทเนียม Dark ดวงก๊อปปี้ซูเปอร์เดมชั่นเพชร Dark ดวงก๊อปปี้สายลับ Dark สวิตพอร์ทัล Dark บอท บอทจับกักขัง Dark ดวงก๊อปปี้ระเบิด Dark อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า Dark เจ็ตแพ็กโลและก็ Dark หมีจอมบึ้งนะครับผม รับเลยเนาะ ว้าวได้เพชรพันสองด้วยนะรับนะครับ เดี๋ยวรับแพ็กตำนานด้วยนะ รับนะครับฟับ อันนี้ล่ะ อันนี้ได้ห้าร้อยเพชรกับ ตัดการ์ดนะ แล้วก็ นี่นะรับอีกนะครับแพ็กตำนานเหมือนกันนะ เท่ากับได้แพ็กตำนานสองได้ ตัวสุ่มจี้ Dark หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับว่า ผมเนี่ย <laughs> จะได้ตำนานอะไรกับจี้ Dark อะไรนะ ขอเลื่อนก่อนนะครับ นี่นะ เอา การ์ดตำนานก่อนเนาะ การ์ดตำนานนะครับการ์ดตำนานมา อยากได้มันวอน หรือไม่ก็ วินเทอร์ก็ได้นะ อะไรเอ่ย ตำนานตำนาน ฮึบ ตำนานแบ็กวินเทอร์อุ้ยการ์ดนี้ก็ยังไม่มี การ์ดนี้ก็ยังไม่มี <laughs> แต่อยากได้มันวอนมากกว่าหรือไม่ก็ตำนานโคก็ได้นะมา ตำนานนะครับตำนาน ตำนานอะไรเอ่ย ตำนานอะไรเอ่ย ปึ๊บ ตำนานฮาเลยองโอ้การ์ดนี้ก็ยังไม่มีนะ <laughs> แต่ไม่อยากได้ อ่ะต่อไป อ่าเวอร์ชัน Dark นะจีเวอร์ชัน Dark นะครับจีเวอร์ชัน Dark อยากได้อะไรล่ะหมวกปะ หมวกชาโล่อะ หมวกอาร์คิวไวกิ้งอะ หรือไม่ก็กุหลาบก็ได้ เออ มา ปึ๊บ โดนก๊อปปี้ของสายลับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีแล้วหรือเปล่า อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ใครที่ สะสมสติกเกอร์ครบ ขอให้ได้ของดีกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย